ประกาศสำคัญ พระบรมราชโองการเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายทหารรับราชการ แปดร้อยหกสิบสอง ราย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในรัฐบาลนี้ แต่เมื่อพูดถึงการแต่งตั้งนายทหารรับราชการ มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และมีผลกระทบต่อการปกครองและความสงบสุขของประเทศ การแต่งตั้งนายทหารรับราชการเป็นการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถและคุณธรรมสูงสุด เพื่อนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ การแต่งตั้งนายทหารรับราชการนี้มีข้อตกลงที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งผู้บัญชาการที่มีตำแหน่งสูงสุด ในกองทัพเช่นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่มีผลกระทบต่อการจัดการและความเป็นระเบียบของกองทัพ และนี่เป็นความน่าสนใจอีกประการหนึ่ง การแต่งตั้งนายทหารรับราชการนี้มีผู้บัญชาการที่มีตำแหน่งสำคัญในกองทัพต่างๆ เช่น ผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคที่หนึ่งและสองและผู้บัญชาการทหารอากาศ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่มีผลกระทบต่อการจัดการและความเป็นระเบียบของกองทัพต่างๆ นอกจากนี้การแต่งตั้งนายทหารรับราชการนี้ยังมีผู้บัญชาการที่มีตำแหน่งสำคัญในกระทรวงกลาโหม เช่นปลัดกระทรวงกลาโหม และรองปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่มีผลกระทบต่อการจัดการและความเป็นระเบียบของกองทัพและกระทรวงกลาโหม แต่ข้อตกลงที่น่าสนใจที่สุดคือการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือพลเอกอุกฤษฏ์ บุญตานนท์ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการที่มีประสบการณ์และความสามารถสูงสุดแต่ก็มีความคิดเห็นและความคิดวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไปจากผู้บัญชาการอื่นๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึง เมื่อพูดถึงการแต่งตั้งนายทหารรับราชการมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และมีผลกระทบต่อการปกครองและความสงบสุขของประเทศการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถและคุณธรรมสูงสุด เพื่อนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยคือสิ่งที่สำคัญมาก แต่การเลือกตั้งนี้ก็มีข้อตกลงและความคิดเห็นแตกต่างคุณคิดอย่างไรกับการแต่งตั้งนายทหารรับราชการนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีตำแหน่งสูงสุดในกองทัพและกระทรวงกลาโหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความคิดเห็นและความคิดวิเคราะห์แตกต่าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีประสบการณ์และความสามารถสูงสุด มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชา การที่มีความสามารถในการจัดการและความเป็นระเบียบของกองทัพและกระทรวงกลาโหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้ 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 มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถ ในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถในการนำทหารไปสู่ความสำเร็จและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาลนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกผู้บัญชาการที่มีความสามารถ